ขอผ่านหน่อย
ได้
ผ่านไหม ครับ ไปมานี่มาที่อีกกลับมาที่
มือวางบนผ้าใกล้ๆ
ส่วนไหนส่วนผ่าน
เชิญเลยครับบัญชีครับเข้าไปสองแถวเลยนะครับสองแถวเลยครับ
ใครยังไม่ได้ผ่าน
ขยับหน่อยขยับออกขยับหน่อยขยับหน่อยขยับข้ามมาหน่อยหลบทางเดินหน่อย
เชิญเลยครับ
ที่มานั่งนี่ ขยับถอยผู้ชายขยับถอยครับ ผู้ใหญ่ขยับถอยหลังครับที่ผู้หญิงข้างหน้าครับโอเค